มีเกณฑ์อะไรบ้างในการตัดสินใจที่จะเลือกคบหรือเลือกคุยกับใครนะคะ วันนี้ LadyJu ก็จะมาแบ่งปันอีกหนึ่งอย่างนะคะ วันนี้ตัวคุณเองอะค่ะ จะต้องถ้าอยากเจอคนดีๆอะค่ะ คุณจะต้องมีมาตรฐานการใช้ชีวิตของตัวเองซะก่อน คุณจะต้องใส่ใจรายละเอียดในการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวคุณเองได้ดี คุณจะต้องรักตัวเองอย่างที่สุด และคุณจะเห็นว่าใครที่เข้ามามันต่ำกว่าสิ่งที่คุณรู้สึกว่าไม่โอเค คุณจะตัดเขาทิ้ง มันจะทำให้คุณอะค่ะ มีพื้นที่ในการที่จะให้คนดีๆเข้ามานะคะ ไม่งั้นชีวิตคุณจะสเปะสปะ อีกข้อหนึ่งค่ะ วันนี้คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ คนคนนั้นเขาจะต้องเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นในทุกๆวัน คนคนนั้นจะต้องเข้ามาและคุณรู้สึกมีแรงบันดาลใจในการทำอะไรบางอย่างสำหรับตัวคุณเอง คนคนนั้นนะคะ ไม่จำเป็นที่เขาจะต้อง support เงินทอง แต่เขาสามารถแนะนำในการใช้ชีวิต สามารถแนะนำในการที่จะให้คุณดำเนินการในด้านธุรกิจ ด้านการงานทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ คนแบบนี้ค่ะ คุณเลือกคบเขาได้เลยนะคะ ส่วนคนที่เข้ามาฉุดรั้งชีวิตคุณนะคะ อันนี้มันจะไม่ดี เพราะมันเหมือนกับคู่เวรคู่กรรม เรานะคะ ต้องการคู่บุญวาสนานะคะ คู่บุญวาสนาเนี่ยมาอยู่ร่วมกับเรา ฉะนั้นนะคะ การที่คุณมีมาตรฐานกับการใช้ชีวิตของตัวเองมันจำเป็นค่ะ และคุณจะเจอคนดีๆ อยู่รอบกายคุณ LadyJu กล้ารับประกันเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ LadyJu ก็ขออวยพรนะคะสำหรับคนที่กำลังตามหารักแท้นะคะ ก็ขอให้คุณดึงดูดรักที่ดี ดึงดูดรักที่ใช่ และก็ดึงดูดรักตามที่ใจคุณปรารถนานะคะ